สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง gachiakuta และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาเจาะลึกโปรไฟล์ตัวละครริโยริปเปอร์สมาชิกหลักของทีมอาคุตะแห่งกลุ่มนักเก็บกวาดเธอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่ดูร่าเริงนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตแบบไร้กังวลดูเป็นอิสระ แต่ทว่าเธอเนี่ยก็มีด้านมืดภายในจิตใจของตัวเองที่ค่อนข้างบิดเบี้ยว เนื่องมาจากอดีตของเธอนะครับทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นคนที่มีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่าง เพราะว่าอาชีพเก่าของเธอก่อนที่เธอเนี่ยจะผันตัวมาเป็นนักเก็บกวาดนะครับเธอเป็นอดีตนักฆ่านะครับแล้วเธอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่มีอายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้น เธอเนี่ยถูกฝึกให้มีทักษะในการฆ่าคนมาแต่เด็กนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่ได้เจอกับเอนจินนะครับเอนจินเนี่ยก็พาเธอออกมาจากโลกแห่งนักฆ่านะครับแล้วเธอเนี่ยก็ให้คำมั่นสัญญากับเอนจินเอาไว้นะครับว่าเธอเนี่ยจะไม่ฆ่าคน แล้วเธอก็จะไม่ให้กรรไกรที่เป็นจิงกิของเธอเปื้อนเลือดแต่ถึงแม้ว่าริโยเนี่ยจะพูดไว้แบบนั้นนะครับแต่ว่าริโยเนี่ยก็ยังคงเก็บอาวุธจากงานเก่าของเธอเอาไว้อยู่นะครับนั่นก็คือปืน ซึ่งก็คือเป็นปืนธรรมดา แต่ในโลกของ gachiakuta เนี่ยปืนก็คือเป็นอาวุธที่โหดมากยิงก็คือตายได้เลย เธอเนี่ยเก็บซ่อนมันไว้ตลอดแล้วก็ได้มีการเปิดเผยออกมา ในระหว่างที่ต่อสู้กับเนลเดหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนักทำลายริโดถูกเนลเดต้อนจนจนมุมนะครับผมจึงทำให้เธอเนี่ยต้องงัดเอาอาวุธที่เธอเก็บซ่อนแล้วก็บอกว่าจะไม่ใช้เนี่ยออกมานั่นก็คือปืนนะครับก็คือยิงไปแบบดื้อๆเลย แล้วก็ชนะการต่อสู้ นอกจากยิงเนลเดแล้วก็ยังมีการไปยิงไอ้เจ้าแจปเปอร์ด้วย ซึ่งสิ่งนี้นะครับทำให้ทางฝั่งของนักทำลายเนี่ยก็ช็อกเหมือนกัน เพราะว่าภาพของพวกนักเก็บกวาดเนี่ยคือเป็นด้านที่สว่างมากๆทำแต่เรื่องดีรักษาความสงบจัดการกับพวกฮันจู ไม่น่าจะมีคนที่มีแบบว่าเบื้องหลัง story มาจากด้าน dark dark อะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าก็มีคนแบบนั้นเหมือนกันนั่นก็คือริโยนั่นเอง ซึ่งก็แสดงให้เห็นนะครับว่าริโยแม้ว่าในตอนนี้จะอยู่ในทีมนักเก็บกวาดแล้ว แต่การที่เธอเลือกที่จะพกปืนเอาไว้อยู่แล้วก็หยิบมันขึ้นมาใช้นะครับเธอยังคงมีสัญชาตญาณของนักฆ่า และสิ่งนั้นเนี่ยก็ยังคงอยู่เหนือกฎของนักเก็บกวาดที่เธอเนี่ยพร้อมที่จะทำลายเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ แต่ถึงอย่างนั้นริโยเนี่ยก็ยังคงเลือกที่จะไม่ฆ่าคนนะครับแม้ว่าจะใช้ปืนก็ตาม ตอนที่ยิงปืนใส่แจปเปอร์เพื่อช่วยซังกานะครับก็เป็นเหมือนการยอมมือสกปรกเพื่อช่วยคนอื่น เธออาจเคยเป็นอดีตนักฆ่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้เธอเนี่ยสามารถฆ่าเพื่อที่จะปกป้องคนสำคัญ ไม่ใช่ฆ่าเพื่อเงินเหมือนกับเมื่อก่อน ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่เปลี่ยนริโยจากนักฆ่าให้กลายเป็นสมาชิกหลักของทีมนักเก็บกวาด โดยจิงกิของเธอนะครับก็คือกรรไกรนะครับเมื่อเธอเปิดใช้งานพลังนะครับจิงกิก็จะมีขนาดที่ขยายใหญ่ขึ้น แล้วสไตล์การต่อสู้ของเธอเนี่ยก็จะเป็นสายบู๊แบบสุดๆไปเลยนะครับกรรไกรเนี่ยปกติเขาใช้มือใช่ไหมแต่ว่าเธอเนี่ยจะใช้ขาเพราะว่ากรรไกรมันอันใหญ่มาก แล้วเธอก็ค่อนข้างถนัดแบบนี้ ซึ่งจิงกิเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ามันเกิดจากการที่กิฟเวอร์เนี่ยมอบเหมือนความรักดูแลสิ่งของชิ้นนั้นนะครับจนเหมือนมันมีชีวิตขึ้นมา แล้วก็สามารถเอามาใช้เป็นพลังได้ ดังนั้นมันก็จะมีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวของคนนั้นๆ การที่จิงกิของริโยเป็นกรรไกรเนี่ยอาจจะสื่อถึงการตัดขาดก็ได้นะครับ เธอเนี่ยต้องการตัดขาดตัวเองจากอดีตของเธอ ไม่เคยมีใครในกลุ่มรู้ถึงเรื่องนี้นอกจากเอนจินเพราะว่าเธอเนี่ยไม่อยากให้ใครรู้แสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยไม่ชอบอดีตของตัวเองนะครับดังนั้นการที่เธอมีจิงกิเป็นกรรไกรเนี่ยก็อาจจะสื่อถึงการพยายามที่จะตัดขาดจากอดีตของเธอก็ได้ริโยเป็นตัวละครที่มีความเร็วสูงมากในตอนที่พารูโดไปทำภารกิจในครั้งแรกที่ไปทดลองงานกันเนี่ยตอนต่อสู้กับฮันจูเนี่ยรูโดแทบจะยืนงงเลยนะครับผมว่านี่มันคืออะไรความเร็วนี้จึงทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นสายต่อสู้หลักของทีมอาคุตะครั้งแรกที่ริโยเจอรูโดเนี่ยริโยก็แสดงถึงความสนใจในทันทีนะครับก็เข้าไปจับเส้นผมเล่นกับหัวของรูโดความสัมพันธ์ของริโยกับรูโดเนี่ยครับเป็นเหมือนที่ปรึกษาแล้วก็มิตรภาพตอนที่รูโดมาครั้งแรกเนี่ยริโยก็เข้าไปให้คำปรึกษาต่างๆแสดงถึงความห่วงใยแล้วก็ความเมตตาต่อรูโดอย่างจริงใจซึ่งเธอเนี่ยรับบทบาทเหมือนเป็นแบบคล้ายๆพี่สาวที่คอยแนะนำแล้วก็ช่วยให้รูโดเนี่ยปรับตัวเข้ากับที่นี่บุคลิกของเธอเนี่ยจึงถูกอธิบายว่าเป็นคนที่ค่อนข้างสดใสแล้วก็มองโลกในแง่ดีเธอเนี่ยจึงชอบแสดงด้านที่ขี้เล่นแล้วก็หยอกล้อนะครับเมื่อพูดคุยกับรูโดซึ่งสิ่งนี้ที่ริโยแสดงออกมาเนี่ยครับมันก็ทำให้ตัวรูโดเองเนี่ยเสริมสร้างความมั่นใจนะครับเพราะว่ารูโดเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างหัวร้อนเข้ากับคนค่อนข้างยากการที่รูโดได้เจอกับริโยนะครับมันจึงทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งนี้ส่วนถามว่าสองคนนี้เนี่ยจะมีความสัมพันธ์อะไรในด้านของความรักหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับผมแต่ดูจากเนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยคือรูโดก็ยังคงมองริโยเป็นเหมือนที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของตัวเองมากกว่าเรื่องความรักทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยครับเป็นเหมือนการผสมผสานระหว่างความห่วงใยแบบเพื่อนแล้วก็ความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ในอนาคตมันอาจจะพัฒนากลายเป็นความสัมพันธ์อะไรขึ้นมาอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผมส่วนความสัมพันธ์ของริโยกับเอนจินผู้ที่ช่วยเธอออกมาจากด้านมืดหรือว่าโลกของนักฆ่าทั้งสองคนเนี่ยครับเป็นคนที่มีบุคลิกที่คล้ายคลึงกันดูผ่อนคลายสุขุมแล้วก็เยือกเย็นเมื่อคนสองคนที่มีบุคลิกคล้ายคลึงกันเนี่ยครับเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยบรรยากาศมันเลยออกมาเป็นแบบดูขี้เล่นแล้วก็ผ่อนคลายนะครับซึ่งริโยเนี่ยมองเอนจินเหมือนเป็นเข็มทิศทางศีลธรรมของเธอนะครับเธอเนี่ยบอกว่าเอนจินเป็นคนใส่ปลอกคอเธอเอาไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยเธออาจจะโหดร้ายกว่านี้มากๆนะครับเอนจินเนี่ยให้ขอบเขตกับริโยเอาไว้นะครับว่าห้ามฆ่าคนในขณะที่ทำงานในทีมนักเก็บกวาดเด็ดขาดริโยก็ยึดมั่นในกฎข้อนี้มาตลอดแม้ต้องเผชิญกับศัตรูที่แข็งแกร่งหรือว่าเอาอาวุธปืนอะไรออกมาใช้นะครับแต่ริโยเนี่ยก็ยังไม่ก้าวข้ามเส้นในการฆ่าคนซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยค่อนข้างเคารพเอนจินมากๆสรุปก็คือตัวละครริโยริปเปอร์นะครับเป็นการสะท้อนธีมการไถ่บาปแล้วก็การค้นหาคุณค่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนดีคนแบบว่าสะอาดใสซื่อมีอดีตที่ดำมืดเช่นกันนะครับผมแต่ว่าเธอเนี่ยเลือกที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้องนะฮะแม้ว่าต้องแลกกับการเปิดเผยความสกปรกในจิตใจของเธออย่างที่เราเห็นนะครับตอนที่เธอเนี่ยยิงเนลเด้แล้วก็แจปเปอร์ส่วนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับริโยเนี่ยปัจจุบันอายุ สิบหก ปีมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร แต่ว่าเมื่อสวมกับรองเท้าบูทของเธอนะครับก็จะบวกเพิ่มไปอีก สิบ เซนติเมตร ซึ่งก็เป็นเด็กผู้หญิงที่ดูตัวเล็ก เธอเกิดวันที่ เก้า เมษายน สิ่งที่เธอชื่นชอบเนี่ยครับก็คืออาหารรสจัดกับเส้นผมนะครับ ส่วนสิ่งที่เธอไม่ชอบเลยก็คืออาหารที่มีรสชาติหวานนะครับ แล้วก็แมลงสาบ และอาจจะเป็นแมลงต่างๆด้วย ก็คือน่าจะเป็นคนที่กลัวพวกสัตว์แมลงประเภทแมลงอะไรประมาณนี้ ซึ่งถือว่าค่อนข้างหายากนะครับผม เพราะว่าเกิดในโลกเบื้องล่างเนี่ยก็น่าจะเกิดกับกองขยะความสกปรกแมลงสาบเนี่ยเจอได้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ อย่างไอหัวหน้านักทำลายเนี่ยคือมันจับแมลงสาบขึ้นมาอีทเลย ดังนั้นคนที่เกิดโลกเบื้องล่างแล้วมีความแบบหวาดกลัวความสกปรกอะไรประมาณนี้น่าจะเป็นคนที่แบบเออค่อนข้างแปลก ส่วนชื่อริโยของเธอนะครับมาจากคำว่าริโยชินะครับในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าช่างตัดผม จึงทำให้ character ตัวละครของเธอเนี่ยชอบเส้นผมนะครับผมแล้วก็มีจิงกิเป็นกรรไกรซึ่งครั้งหนึ่งอาจารย์เคอิอุระนะผู้ที่เขียนมังงะ gachiakuta เนี่ยเคยโพสต์บน อินสตาแกรมของตัวเองนะครับแล้วก็ได้บอกว่าเนื่องจากริโยเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกที่แบบไร้ยางอาย เธอเนี่ยจึงไม่ค่อยอยากจะสวมใส่เสื้อผ้า แต่สุดท้ายเธอเนี่ยก็เลือกที่จะสวมใส่เสื้อผ้านะครับผมเพราะว่ามีคนบอกเธอว่าอย่าทำแบบนั้นเลย แล้วก็ได้มีการบอกว่าริโยนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ในรูปถ่าย และริโยเป็นคนที่ถนัดแขนซ้าย ในการสำรวจความนิยมตัวละครโดยแอปเคมังงะเนี่ยครับริโยเนี่ยได้อันดับที่สี่นะครับด้วยคะแนนโหวตที่ หกร้อยยี่สิบ คะแนน ซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลโปรไฟล์ตัวละครริโยริปเปอร์ตัวละครหลักจากกลุ่มนักเก็บกวาดทีมอาคุตะนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ทำตัวละครนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ